วันนี้ท่านนายกไปใช่ไหม
ท่านนายกไปวันนี้นะครับพลเอกคงชีพตันตวานิชนะครับโฆษกกระทรวงกลาโหม
อ่า ครับ
ก็เปิดเผยว่าเมื่อตอนสองโมงวันนี้นะบ่ายสองโมงนี่ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมได้เดินทางไปประชุม สภาการศึกษาวิชาการทหารครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกหก ที่ห้องประชุมภาณุรังสีที่ศาลาว่าการกลาโหม ที่ประชุมได้พิจารณาและมีอนุมัติ ปริญญาตรีระดับ ได้มีมติอนุมัติปริญญาระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาบัณฑิตศึกษาก็คือปริญญาโทนะแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาวิชาทางทหาร และแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ พร้อมทั้งรับทราบดำเนิน การตามแผนการปฏิรูปการบริหารจัดการและการปรับปรุงโครงสร้างกลาโหมด้าน ระบบงานการศึกษาระยะที่สองปีหกหกถึงเจ็ดสิบ ซึ่งให้ความสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมในแผนสี่ด้าน ทั้งด้านหลักสูตรด้านการพัฒนาจัดการการเรียนการสอน ด้านบริหารจัดการและด้านการ พัฒนาบุคลากรการศึกษา นะท่านนายกก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของหลักสูตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือการทบทวนปรับหลักสูตรการเรียนการสอนทางการทหาร
ครับ
เออนี่ทหารก็ก็มีวิชาแบบนี้นะ
อืม ครับอ่ะนี่ก็ข่าวทั่วทั่วไปนะครับ
ครับ
อ่าก็ วันนี้
แต่ว่าท่าน
ครับเชิญฮะ
ท่านไปประชุมการยางใช่ไหมวันนี้
โอ้
แต่นักข่าวก็งงนักข่าวก็วันนี้นายกก็โชคดีไปนักข่าว ไม่ได้ถามอะไรมากนะ
ครับ
นักข่าวคงจะผิดคิวไปหน่อย
อือฮึ
เลยไม่ได้จี้ท่านนายกวันนี้
อือฮึอือฮึ
เมื่อกี้ข่าวอยู่ไหนเห็นแวบๆนี่นะฮะ